บริษัทของเราคือบริษัท G T G นะครับ บริษัทของเราทำธุรกิจและอุตสาหกรรมเกี่ยวกับกัญชากัญชงครบวงจร เรานำเข้าเมล็ดพันธุ์ เราปลูกเอง เราเพาะสายพันธุ์เอง แล้วเราก็สกัดเอง เราทำ product ต่างๆออกมา มีทั้งน้ำมันสกัด มีทั้ง cosmetic แล้วก็ biomass ต่างๆด้วยครับ และเราก็ทำเป็นแฟรนไชส์คาเฟ่ ที่ใช้ใบในการปรุงอาหารและเครื่องดื่ม ร่วมกับเทอร์ปีนที่เรา เป็นสารสังเคราะห์ให้ได้กลิ่นใกล้เคียงกัญชาแต่ละสายพันธุ์ด้วยครับ เรามองว่า TFBO มีศักยภาพในการที่ให้ผู้บริโภคได้เห็นว่ากัญชากัญชงเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับ ต้นกัญชงของเราเนี่ยสารเสพติดต่ำกว่า ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับ ตามกฎหมายกำหนดทำให้มีแต่สรรพคุณในทางยามากกว่านะครับ ลูกค้าเนี่ยจะได้รับทราบว่ากัญชงทำอะไรได้บ้าง ลูกค้าจะได้มีโอกาสในการเริ่มธุรกิจเกี่ยวกับกัญชากัญชงครับ feedback ดีมากครับ อย่างที่บอกว่าเราเป็นงานแรกที่เราเปิดบูธในไทยนะครับ เพราะว่างานแรกเนี่ยเราไปเปิดบูธที่อเมริกา เป็นงาน เอ็ม เจ BizCon งานใหญ่ที่สุดในอเมริกา ก็อยากจะเชิญชวนผู้ประกอบการนะครับ ให้มาร่วมงานนี้ เพราะว่าเป็นโอกาสทางธุรกิจจริงๆ ที่คุณจะได้สื่อสารกับ ผู้บริโภค สื่อสารกับคนที่อยากเริ่มต้นทำธุรกิจจริงๆนะครับ ผมว่างานนี้เป็นเป็นโอกาสที่ดีมากๆ